สวัสดีครับ ผมชื่อว่าพอตเตอร์ GoPorTTer แล้วผมก็จะมาเล่น map map รถทรง map รถทรงเชงนะครับ แต่เมาส์ผมหาย นี่ไงผมเจอเมาส์แล้วนะครับ ผมกำลังจะกดการกระบาดเพราะว่าผมไม่มีรถ แต่ผมก็เสกรถมาอย่างได้เงียบเจียบ แต่ผมรถผมบอกเลย มีแต่ผม ไม่ยอมอยู่ใกล้ผมเลย เจ้าของมันนะ เจ้าของรถมัน นี่นี่เสียงท่อเดี๋ยวเบิ้ลให้ เดี๋ยวเสียงเป้า ทุกคนเดี๋ยวเราจะเออเกียร์กดตัว E หนึ่งครั้งคือเกียร์ E A G อุ้ยสองสามสี่ห้า W ทุกคนรถเราค้าง ทุกคนเราดูอู้อู้นี่นี่ทุกคน อุ้ยผมผมเห็นรูปภาษาอุ้ยทุกคน มีรถรถข้างบ้านมาชนผม เหมือน เหมือนเพื่อนข้างบ้านจัง โอ้ทุกคนเราออกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเสกรถใหม่นะเหมือนเดิม บัว เราตายเลย มีแต่รถซิ่งขนาดนั้นเลย ทุกคนแล้วเราก็จะขี่ไม่ได้ เพราะเราตาย แล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้ ทุกคนเราทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อเราตายแล้วเราก็กดตายต่อ นี่กดตายต่อเอือแล้วเราก็กดกลาง แล้วเราก็เสกลก ขอโทษนะพูดผิด ทุกคน เราจะขี่รถแล้ว นี่เบิ้ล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  เบิร์น เบิร์นนั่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 น เบิร์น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  เกียร์หนึ่งแล้วทุกคนเมื่อกี้ แล้วไอตัวเสื้อเหลืองมันจะมาบังทำไมเนี่ย เสียเวลาการถอย เบิร์น เบิร์น เกียร์อีไม่ใช่เกียร์หนึ่งจ้า พูดผิดนะขอโทษ เกียร์หนึ่งอุ้ยทุกคน โอ้ เบิ้ลเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้า มีแต่เกียร์สี่เพราะเป็นเด็กแว้น รถเด็กแว้น แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มาแล้วนะครับทุกคน เรา ทุกคนขอโทษนะขาตั้งจะตก เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจ เรานั่งเฉยๆ เราต้องจับขาตั้งอะ เราไม่ได้อะ เราไป ถอยหลัง
เราไปเอาสิบนาที
ทุกคนเมื่อกี้ขาตั้งตก หมายถึงขาตั้งคุณใหม่นะ ไม่ใช่ขาตั้งรถ อืมกดตัว คิว ลบไปถึงหนึ่งแล้วเราก็ถอยหลัง แล้วเราก็ถอยหลังอีก อี เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า โอ้มีแต่เกียร์สี่นะครับ four บน บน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  ทุกคนรู้จักธานอสไหม อยู่ในโวโกวาเวอร์ชันสองหรือไม่ก็เวอร์ชันสาม เวอร์ชันสองกำลังทำมาอย่างดีเลย บอกเลย เออ เวอร์ชันอะไรวะ ไม่ โอ้ ขอโทษนะครับ พูดคำหยาบขอโทษนะครับ ทุกคนเรากำลังเลี้ยว แล้วทุกคนเสียงท่อดังมาก นี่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  นี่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  นี่ นี่ นั่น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 ห้าร้อย เร็วเร็วเร็วสู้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  สู้ เร็ว ซิงวันวันนั้น วัน นั้น อูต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 ู วันทุกคนซิง ไปเลย แล้วไม่รู้จะยกล้ออ๋อทุกคนทุกคน อุ้ยยกล้อได้ด้วยทุกคนกดกดตัวที นี่ซับโดด ลาบูบูลาบูลาบูบู ลาบูบู ซับโดด แมนนั่นนั่นขึ้นภูเขาเลย ทุกคนเราเจอตึกร้าง แมน ทุกคนเดี๋ยวสอน วิธีซับโดด กด ดับเบิลยู กับตัวทีมันก็จะซับโดดให้เอง ไม่เชื่อไปลองนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่ ทุกคน มาดูพี่สิเอาพี่ตรงแมปเฉยเลย อู้ แมว <laughs> จงตวนดกปะกงจุกเมงซิงโอลิมีกันกันอยู่จุดเล้า สิวสุมารา เรือเรือเรือ เรือ นี่รถพี่ นี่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  sigma sigma boy sigma boy น้องรู้ไหมว่าเมื่อไหร่พี่จะ save รถพี่ขี้เกียจ แต่พี่ก็ต้อง save เพราะพี่ตาย พี่ตายหลายรอบมากเลยนะน้อง ถ้ามีคนกดหัวใจเดี๋ยวพี่ จะพาไปกิน ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ขอโทษ เดี๋ยวพี่จะสอน สอนวิธีเออ วิธีเบิ้ล ง่ายๆนะครับ น้องๆ ไม่ใช่แบบนี้นะพี่พี่ล้อเล่น เจอของจริงน้อง ดับเบิลยู หรือว่าอยากน้องอยากซับโดดเดี๋ยวพี่จะกด อี หนึ่งนะ แล้วน้องก็ ถ้าน้องซับโดดไม่ได้น้องก็ไปเกียร์สี่ แล้วน้องค่อย น้องกดไปถึงเกียร์สี่นะ แล้วน้องอ่ะ ก็ต้อง เออ เอ้ารถพี่บัก พี่ทำอะไรไม่ได้อ่ะ แต่พี่ต้องดูก่อน เกียร์โอ แล้วก็เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งได้ปะ นี่ ว้าเสียงท่อพี่ ลั่นเปล่า แต่พี่ขยับไม่ได้ แต่พี่ไม่รู้จะทำยังไง แต่พี่ขอเดินเล่น บ๊ายบายทุกคน เราจะไปกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ